นี่ครับ ใส่ได้ที่กันครับ โอ้ถือว่าหลายเลยครับได้เขาขนาดนี้ครับเนี่ยปลาซิว ตรงนี้จักสามสิบสี่สิบอันนี้ครับว่าธรรมดาครับสิได้มือละหลายโลอยู่ อันนี้ก็ถือว่า สุดยอดแล้วล่ะครับ สวัสดีครับมื้อนี้บ้านสวนศิริสิพามาดักปลาซิวกันนะครับ อุปกรณ์เขาเนี่ยพร้อมแล้วครับ อันนี้เขาเอิ้นว่าไส้ซิ่งใส่ปลาซิวแล้วครับ เฮ็ดจากขวดน้ำนะครับ ขวดน้ำที่เขากินแล้วนี่แหละครับมีประโยชน์หยังครับเอามาเฮ็ดเป็น ไส้ซิ่งใส่ปลาซิวครับ ส่วนวิธีการเฮ็ดจังไดนั่นครับ เดี๋ยวเขาไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันเลยนะครับ ครับผมส่วนวิธีการเฮ็ด แนวดักปลาซิวนะครับก็จะมีขวดอยู่สองขนาดครับก็คือขวดใหญ่ขนาดลิตรครึ่งนะครับหรือ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับกับขวด พวกขวดน้ำอัดลมครับขวดสิบบาทนะครับธรรมดาครับ ขวดน้อยนะครับเอาสิเจาะเป็นวงกลม นะครับ นะครับสีอยู่ข้างๆนะครับ เอามีดคว้านครับ ครับมีมีดคว้านนะครับ สองฝั่งเลยครับอันนี้ฝั่งหนึ่ง อันนี้ฝั่งหนึ่งแบบนี้ครับ อันนี้ตรงเขาเรียกว่ากระบอกใส่เหยื่อครับ เหยื่อเสียลงในนี่นะครับแล้วปลากระถิ่ออกมาในรูนี่มากินเหยื่อแล้วก็สิขึ้นข้างบนนะครับส่วนขวดอีกใบใหญ่นี่ครับ นี่ครับเขาก็สี mark นะครับระหว่างกลาง นะครับ mark แล้วก็เจาะนะครับเจาะวงกลมมาเพื่อที่เอาขวดนี้ใส่ครับลักษณะของเรื่องที่เดี๋ยวมาเจาะตรงนี้บ้างครับ นะครับเจาะอันนี้เลยครับ เอาเอาเอาปากกาเมจิก เขียนไว้แล้วครับอย่าให้มันใหญ่หลายครับเพราะถ้าใหญ่หลายแล้วขวดที่หลุดครับ ถ้าต้องเอาพอดีพอดีครับ เอาพอดีที่ห้าวัด แล้วขวด น้อยๆตัวนี้ครับ ข้อดีคือเขาสีมีเงียงครับ นี่ก็ออกมาครับตัวนี้ตัวที่พอได้ใส่นะครับ นี่ครับเขาสีมีเงียงนี่หว่านี่ครับมีเงียงเงียงของขวดครับ แล้วเขาใส่กลับไปครับสวมไปสิ นะครับกดเข้าไปครับอันที่ยูครับนี่ครับเพราะว่าตรงเงียงเขาสีล็อก ดังนั้นหู้หู้ตรงนี้ครับต้องเฮ็ดให้มันหน่อยๆนิดนึงครับให้ล้มแค่ปากขวดข้างหน้า นะครับหลังจากข้างเงียงนะครับ อยู่ลักษณะนี้ครับเห็นไหมครับหู้นี่ครับ สองหู้ นี่ครับเฮ็ดง่ายๆครับ ที่ดักปลาซิวบ้านสศิริครับ ครับผม เบิ่งวิธีการเฮ็ดใส่สิ่งเรียบร้อยแล้วต่อไปเขาก็สิมาดักปลาซิวกันนะครับบานนี้ เริ่มต้นก็สิการเตรียมเงียครับ เงียหรือว่าอาหาร ใส่รอบปลาซิวเนี่ยครับมีอย่างนี้ครับมีหนึ่งครับ ข้าวเจ้าข้าวหุงเขาเนี่ยครับ ที่หนึ่งสุกแล้วนะครับก็ประมาณถ้วยหนึ่งครับ อันนี้หน่อยหลายนี่ก็แล้วแต่อุปกรณ์นะครับถ้าหลายอันเขาก็สิใส่อาหารหลายขึ้นถ้าหน่อยอันก็ใส่หน่อยลงครับ อันที่สองก็ที่เป็น นี่ครับหัวอาหารปลาดุกอันนี้แช่น้ำแล้วนะครับประมาณครึ่งถ้วยกันครับ และที่สำคัญครับอันนี้ครับ กะปิครับกะปิตากุ้งนี่แหละครับ นี่ครับส่วนผสมมีสามอย่างนะครับ นี่ครับพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันได้ครับ อันแรกก็เอาเขาซุกลงก่อนครับ ตามด้วย กะปิครับ กะปิเนี่ยที่ไม่กินเอินป่าด้วยครับ อันนี้กะทิใส่ประมาณหนึ่งซ้อนครับ หนึ่งซ้อนบ้านเท่านะครับซ้อนแกงมาเท่านี้แหละครับโดยประมาณ นะครับ เดี๋ยวเขาสิขยำกะปิกับเขาให้มันเข้ากันก่อนนะครับ เขาจึงใส่หัวอาหาร ตามหลัง อ่ะเริ่มครับขยำ นี่ครับกะปิมันสีไม่กินหอมครับ แต่ปกติแล้วใส่ ข้าวสุก กับกะปินี่ สองอย่างนี่กับพ่อได้ครับได้คือกันครับถ้าบ่มีหัวอาหารครับมีสองอย่างนี่ถือว่าใส่ได้ครับ เป็นข้าวเจ้าครับ นี่ครับ เพราะว่าเป็นอย่างเอา กะปิคลุกก่อนเขาจะให้กะปิมันเข้ากับเนื้อเขาก่อนครับส่วนอาหารนั่นใส่ที่หลังครับ อาหารนี่ครับเป็นตัวเสริมซื่อครับ มันก็สิมีกลิ่นหอมของอาหารก็สิเป็นการล่อปลาคือกันครับ โอ้ข้าวคลุกกะปิครับอย่าว่าแต่ปลาเลยครับตอนนี้ คนก็หิวกันนี่ครับ เริ่มเข้ากันแล้ว เพราะว่าเขาเฮ็ดจังซี่ครับเพื่อสิไปใส่ในกระป๋องเงี้ยเนี่ย มันจังบ่ลอยครับ จังบ่ลอยออกจากกระป๋องเฮา นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็เอาอาหารลงนะครับบัดนี้ อาหารนี่เขาใส่น้ำ มาแล้วครับมันสินิ่มๆจักหน่อย ก็สิคั่นง่ายครับ นะครับบีบใส่กันเลย นะครับพอบีบอาหารใส่แบบนี้ครับอาหารก็สิลอยออกจากกระป๋อง เพราะว่าอาหารมันเบา นี่ครับคลุกให้มันเข้ากันแล้วครับ เหนียวบ่ผิดครับแห้งเหนียวแห้งดีครับ มันจะบ่เบิดง่าย นี่ครับ หาที่ได้แล้วครับนี่สิ ครับเพื่อเป็นก้อนแล้วครับนี่สิ เดี๋ยวเขาก็สิมา ใส่ได้ครับ วิธีการใส่กะ กะปริมาณเอาครับ ประมาณหน่วยบักนาวน้อยนี่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันสิบ่พอ แต่ว่าขวดเขามีหลายครับหลายอันนี่วิธีการก็คือตรงนี้เขาเจาะหูไว้แล้วนะครับนี่เขาก็จะเอาอาหารใส่ โดยประมาณครับประมาณนี่ครับ ใส่เข้าไปนี่นี่ครับ นี่ครับมันก็สีหนักนี่ครับนี่ครับ นี่นี่ครับ ถ้ามีกับพ่อเหรอครับ นี่คือเรียบร้อยแล้วครับ อ่ะใส่ไปเรื่อยๆครับ นี่ครับ ทำนี้กับพ่อแล้วครับ เพราะว่าให้อาหารมันจมลงไปอยู่ก้นขวด แบบนี้ครับ ที่กดลงไปก็ได้บ่กดก็ได้ครับเพราะเป็นหยังตรงนี้ นี่ครับ ใส่สิ่งดักปลาซิวเขาครับ นี่หลายก็เฮ็ดหลายกันนะครับเพราะเป็นหยังครับยี่สิบสามสิบอัน สามสิบสี่สิบนี่ถ้าแม่นปลาซิวได้หลายครับถือว่าได้หลายเลยแหละครับ อันนี้ก็เฮ็ดมาแค่ประมาณสิบสี่สิบห้าอันนี่ครับ หลังจากที่เขาใส่อาหารเรียบร้อยครบทุกอันแล้วครับต่อไปเขากลับมาใส่กันเลยนะครับ ครับผมวิธีการใส่ก็คือเปิดฝากันนะครับ แล้วเอาน้ำเข้าไปจักประมาณครึ่งขวดครับ นะครับครึ่งขวดครับเพราะว่าที่ขวดลอยนะครับแต่ใส่หลายมันจะจม แล้วก็ปิดฝาให้แน่นครับ แล้วก็ลอยไว้ลักษณะนี้ครับ แล้วก็มัดเชือกไว้จักหน่อยด้วยครับเพื่อว่ากัน ที่เชือกที่ผูกไว้นี่เป็นยังครับเอาไปทำมัดครับ ถ้าไปใส่อยู่หม่องที่มันบ่มี ผักบ่มีบัวเขาก็หาหลักไปมัดไว้ด้วยครับ ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวครับน้ำมันสีซ้ำไหนนี่ครับน้ำประมาณครึ่งนึงครับ ถ้าต้องการในขวดข้างบนนี่ร้อยครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับหลังจากใส่ไปแป๊บเดียวครับปลาซิวเริ่มมาเลยครับเนี่ย ถ้ามีตัวปลาซิวในเบิ้งไม่ยากครับแป๊บเดียวก็มาแต่ว่าเขาก็ปล่อยอย่างที่แหละครับเดี๋ยวอีกชั่วโมงหนึ่งเขาจะว่าเบิ้งกันครับผม เนี่ยพยายามให้ขวดมันลอยครับน้ำเข้าไปครึ่ง ครึ่งขวดกับพ่อครับ มัดไว้จังไหมหาป่ามันดันมันกะสิไหลไปเรื่อยครับขวด นี่ครับ นี่ครับ หาอยู่หากิน ในช่วงยุคโควิด นี่สิหลายโพด ออกจังไหม ครับผมนี่เขากะใส่หลังสุดท้ายเรียบร้อยแล้วด้วยครับเดี๋ยวอีกประมาณชั่วโมงนึงครับทำมาเบิ่งผลงานกันครับผม ในเวลา ชั่วโมงกว่าแล้วครับเดี๋ยวเข้ามายามใส่สิ่งปลาซิวบังนะครับ ที่ยามเป็นหมุนขึ้นนะครับหมุนขึ้น โอ้ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ นี่ครับ ถือว่าหลายอยู่ครับนี่ครับ ขวดหนึ่งครับ เอาออกก็หมุนปากครับ หมุนปากขวดแล้วก็เทออกนะครับ เทเทนี้เลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวพยายามมันต่อไปครับ ใส่ได้อยู่ครับใส่ได้อยู่ครับมือ อันนี้ครับ เขาท่าอยู่พี่น้อง นี่ครับ ถือว่าหลายเลยครับนี่ครับ นี่ครับเท่เลยครับ โอ้ ขวดนี่ถือว่าคักอยู่ครับเนี่ย นี่ครับ เดี๋ยวไปให้กล้องเบิ่งใกล้ๆ นี่ครับ เอาหลุดออกปากแล้ว โอ้ถือว่าใส่ได้อยู่ครับนี่ครับ ขอท่าขอท่าครับนี่ นี่ครับ อันที่สองเขา นี่ครับ ใส่ได้อยู่ครับ ไม่ค่อยลงไปไหนธรรมดาแต่ว่าผักเขียวกับมาเทใส่น้ำมันยังออกง่าย นี่มันบ่มีมันฉุกเฉินครับ นี่ครับ ครับอันนี้ครับ นี่ครับ โอ้ใส่ได้อยู่ครับ นี่ครับ ออกมา เครื่องขวดแล้วครับ เอาเทใส่อัน กระสอบกันเพราะว่าต้องเป็นผักเขียวครับมันจังน้ำจึงออกง่าย โอ้ขวดนี่ก็ว่าธรรมดาครับ มันครับ ครับ เดี๋ยวใส่ยามไปเรื่อยครับ มีหลายอันอยู่ครับเนี่ย เขาอยู่ที่มันเขาอันนี้ก็ที่ว่าใส่ได้หลายช้อยนี่ครับ นี่ครับอันที่สาม ที่สรุป เพิ่งให้พี่น้องเบิ้งน้ำกันครับ อันนี้มีบหลายครับมีประมาณสิบห้าอันยังก็ได้สามอันครับ นี่ครับ เดี๋ยวอย่าไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวสมา สรุปกันอีกที่หนึ่งนะครับ ครับพี่น้องก็ไม่ยกสะดุ้งด้วยกันครับมื้อนี้ เบิ้งอันนี้ครับ อีกอันนึง เดี๋ยวสรุปครับ นะครับ โอ้ครับ ใส่ได้ครับใส่ได้ครับ นี่ครับ ถือว่าใส่ได้ครับอันที่สี่ครับ นี่ครับที่ออก นะครับใส่ไปเรื่อยครับเดี๋ยวเขาขยำไปเรื่อยยำไปเบิดมือครับ เนี่ยเบิดกระเตือมว่าปลาซิวยังหลายครับคุณนะ นี่ครับไป นี่ครับ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆเขาท่าอยู่ นี่ครับผลงาน ไส้สิ่งปลาซิวครับ ได้เป็นโลอยู่ครับเมื่อนี้ ขยาดว่าเฮายามรอบเดียวด้วยครับนี่ กะเงียมันจะกลับมาเบิดเอากะใส่ไปอีกอีกชั่วโมงนึงกะยามเรื่อยๆครับ มีหน่อยอันโพดครับเนี่ยประมาณสิบสี่อันหนึ่ง ถ้าได้จักสามสิบอันเนี่ยโอ้ถือว่าสิได้หลายได้ครับเนี่ย มายามเดี๋ยวสุดท้ายรอบค่ำครับพี่น้อง นั่นเข่าคือเก่าอยู่ครับโอ้ถือว่าใส่ได้ใส่ได้ครับผมแบบนี้ นี่แหละครับ ยามไปเรื่อยเลยครับชั่วโมงหนึ่งเท่ากับยามครับชั่วโมงหนึ่งเท่ากับยามเลยครับ ใส่ได้เลยครับนี่ครับ วันนี้พ่อได้เอาเรื่องมาแนวเทียมากครับมันคำ นี่ครับ หลายเติบอยู่ครับ โอ้ถือว่าผ่านนะครับนี่ครับ ไส้ซิ่งปลาซิ่วครับ บ้านสวนศิริเนี่ยถือว่าผ่านนะครับวันนี้ ลงคูเลยครับ นี่ครับพี่น้อง หลังนี้กับว่า ธรรมดาครับ คักคือกันครับนี่ครับ โอ้เขาท่าเขาท่าครับแนวนี่ หากินง่ายแต่เนาะบ่เปียกความน้ำบัดนี้ ธรรมดาจะกินปลาซิวต้องลงสอนมันด้วยครับ แล้วรีดน้ำออกจากนั้นนะครับ เรียกเอาแนว เท่มากใช่ครับเรียกมาถุงมา ธรรมดาใส่ผักเขียวครับที่ออกเรื่อยๆครับ นี่ครับ ลงคูเลยครับ ได้แล้ว มาเบิ่งอีก ครับ น้ำแรง รอบแรงแล้วจะได้กู้กลับน้ำครับ เอาหนุนขึ้นนะครับ เอาเงี้ยออกน้ำครับล่างก่อน เพราะว่า เอาสิเก็บเลยครับ ถ้าเฮาสิใส่อีกเขาก็บ่ต้องเอาเงี้ยออกครับแต่ว่านี่สิเก็บเลย นี่ครับ ใส่ได้ที่กันครับ โอ้ถือว่าหลายเลยครับได้เข้าขนาดนี้ครับเนี่ยปลาซิว ใส่มีจักสามสิบสี่สิบอันนี่ครับบ่ธรรมดาครับสิได้มือละหลายโลอยู่ อันนี้ก็ถือว่า สุดยอดแล้วล่ะครับ นี่ครับหากินง่ายๆวิถีชีวิตบ้านสวนศิริครับ ยุคโควิดนี่ครับหากินแบบไม่ได้ครับเพราะเป็นยังครับ ปลาซิวโลละเป็นร้อยๆครับโลละเป็นร้อยๆบาทนะครับปลาซิวนี่ครับ บ่ถึกปานใดเด้อครับ ไปเบิ่งอีกอันหนึงต่อกันนะครับ อันนี้อยู่ไกลเนี่ยครับ ห่างๆกันเพราะว่าแถวนี้มัน ตาบัว ต้องหาที่ว่างๆด้วยนะครับ อันนี้สิเป็นจังไดเนาะมาดุนมั้งครับ โอ้ ได้คือกันครับ เขาทุกอันแหละครับ เขาดีครับ นี่ครับ โอ้เจ๋วเจ๋วเจ๋วครับหน้านี่ สบายเลย จึงมีหลายอันมึงเด้เนาะ ว่างๆที่เหลือไว้สี่สิบห้าสิบอันนี่ครับ ที่ได้เท่าละหลายโลอยู่ นี่นะครับผู้ใดอยาก ลองเฮ็ดเบิ่งก็เฮ็ดได้นะครับขอให้แต่ว่ามีปลาซิวครับ นี่น้องน้ามีปลาซิวนะครับเขาแน่นอนครับ เขาหน่อยเขาร้ายกะว่ากันอีกทีนึงครับ ตอนนี้ถือว่าใช้ได้ครับ นี่ครับขนาดนี้ครับ นี่ครับบ่หน่อยหรอกครับ เดี๋ยวกลับบ้านกะเมนู สมปลาน้อยครับหมกปลาซิวแล้วครับมื้อนี้ ครับผมอันนี้ก็มา ยามไส้ซิ่งปลาซิวฟังพี่อีกครับ ก็สิได้กลับบ้านกันครับค่ำแล้วมื้อนี้ เดี๋ยวเขาก็สิไปรวบรวม ผลงานอยู่ในบ้านกันนะครับว่าได้หลายคำไหนครับเอาไปร่วมครับ ของตอนรอบเช้าอีกครับ อ่าครับกันนะครับ